Thugs and them ballers. Ain't nothing safe when them things start to. Look, man, keep thinking we shook, man. Do 'em like Bethune and Cook, man. You ain't ready for them things to. Look, chump.
สนามฟุตบอลลาลิก้า สนามฟุตบอลหรู ซอยลาดพร้าว 71 หลังสำนักงานเขตลาดพร้าว เว็บไซต์ tdet88.com เว็บมือโปรที่เสนอเคล็ดลับชั้นดีในการเล่นฟุตบอลให้ชนะ ฟัน 88 สัมผัสเกมที่น่าตื่นเต้นได้ที่ฟัน 88 รับโบนัสพร้อมเงินรางวัลมากมาย
สวัสดีครับ พบกับรายการ Rakball live นะครับ ประจำวันอาทิตย์ที่ 25 ธันวาคม 2554 นะครับ วันนี้ตรงกับวันคริสต์มาสนะครับ กับผมอบเชยนะครับ พบกันเช่นเคยนะครับ เวลาเดิม ไปดูผลฟุตบอลไทยพรีเมียร์ลีกนะครับ ก็เมื่อวานตอนเย็นเตะกัน 3 คู่ 3 สนามนะครับ คู่แรกนะครับ เวลา 16 นาฬิกานะครับ หรือว่า 4 โมงเย็นนะครับ การท่าเรือนะครับ เอาชนะอินทรีเพื่อนตำรวจไปได้ 3-1 นะครับ และบางกอกกล๊าส FC นะครับ ก็ ส่ง ไดโนเสาร์พิฆาตนะครับขอนแก่น FC นะครับ ตกไปเล่นดิวิชั่น 1 ในปีหน้าเป็นที่แน่นอนแล้วนะครับ หลัง แม้ว่าจะเหลือการแข่งขันอีกหนึ่งนัดก็ตามบางกอกกล๊าสนะครับ FC เอาชนะไปได้ 4-0 นะครับ ก็นัดนี้นะครับ ชาตรีสิมทะเลนะครับกองหน้าตัวเก่งแล้วก็ กองหน้าของทีมชาติไทยนะครับ ทำแฮตทริกได้ด้วยนะครับในเกมนี้ และอีกคู่นะครับพัทยายูไนเต็ดนะครับ เฉือนเอาชนะอาร์มี่ยูไนเต็ด 1-0 นะครับ ไปดูผลฟุตบอล ลีกภูมิภาคดิวิชั่น 2 นะครับ ราชบุรีนะครับ หรือว่าราชันมังกรนะครับ FC นะครับโชว์ฟอร์มเจ๋งนะครับเฉือนเอาชนะ สวัสดิ์แคท นครราชสีมา FC ไปได้วุฒินะครับ 2-1 นะครับ คว้าถ้วยแชมป์ AIS ลีกภูมิภาคดิวิชั่น 2 พร้อมกับรับเงิน 2,500,000 บาทนะครับ ส่วนรองแชมป์นะครับนครราชสีมา FC รับไป 1 ล้านบาทนะครับ อย่างไรก็ตามนะทั้งคู่ก็กอดคอกันไปเล่นดิวิชั่น 1 ในฤดูกาลหน้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับ และมาต่อกันที่ข่าวของ ข่าวนี้อาจจะทำให้ หนุ่มไทยนะครับกระซุ่มกระชวยขึ้นมาบ้างนะครับ เมื่ออีโมเกนนะครับโทมัสหรือว่าอดีตเมียน้อยของไรอันกิกนะครับที่เป็นข่าวเช้า ดัง จงขึ้นมานะครับ ก็ล่าสุดเธอได้ให้สัมภาษณ์นะครับว่าเธอจะมาเที่ยวและพักผ่อนปีใหม่ที่ประเทศไทยนะครับ ก็เธอจะมาอาศัยอยู่ที่ไทยแลนด์ของเรานะครับ รวมระยะเวลาก็3 สัปดาห์ทีเดียวเกือบเดือนนะครับ เธอบอกว่า จะใช้ชีวิตไปท่องเที่ยวทั่วโลกนะครับเธอยังมีโครงการที่จะไปที่อินเดียและเกาหลีด้วยอันนี้เป็นโปรแกรมต่อไปนะครับ งานนี้ก็คงจะทำให้ คน ขาหื่นอาจจะไม่พลาดที่จะได้ไปสัมผัสตัวเป็นตัวจริงๆของเธอนะครับถ้าเธอไม่มีผิดพลาดอะไรก็จะมาตาม ตามนั้นนะครับเวลาช่วงปีใหม่นี้นะครับ โอ้ดีกรีของเธอนะนางงามเวลปี 2003 นะครับก็ รู้จักกันดีนะครับก็หน้าอกทรงเบิ่มเพิ่มนะครับ ใครเป็นแฟนของเธอก็สามารถติดตามไปดูตัวจริงเป็นๆได้นะครับ มาดูข่าวของ ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนะครับก็เป็นข่าวของ จอห์นเทอร์รี่นะครับก็ เหมือนกับเจอเคราะห์ซ้ำกับซัดนะครับเนี่ย หลังจากที่โดนคดีเหยียดสีผิวเอเธนเฟอร์ดินานด์น้องชายของริโอเฟอร์ดินานด์ไปแล้วนะครับก็ ล่าสุดนะครับก็ถูก ผู้ไม่ประสงค์ดีนะครับงัดแงะประตูเพื่อจะเข้าไปขโมยทรัพย์สินในบ้านของเธอ ในบ้านของเธอก็จะมีพ่อแม่ครอบครัวทั้งเมียทั้งลูกนะครับอยู่ด้วย แต่โชคดีนะครับ จอห์นเทอร์รี่ได้จ้างบริการไว้คุ้มกันนะครับก็ทำให้ หน่วยรักษาความปลอดภัยไประงับเหตุไว้ได้ทันนะครับก่อนที่จะเกิดเรื่องร้ายกับครอบครัวของจอห์นเทอร์รี่นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเจ้าทุกข์ก็ไม่ได้ไปแจ้งความดำเนินคดีแต่อย่างใดนะครับ อันนี้เป็นสื่อของ เมืองผู้ดีตีข่าวออกมานะครับและประกอบข่าวกับสิงห์บลูเนี่ยนะครับก็มีบอกว่า ยังไม่สนับสนุนให้นักเตะในทีมนะครับให้สวมเสื้อยืด ให้สนับสนุนจอห์นเทอร์รี่นะครับที่ตกเป็น ประเด็นข่าวคดีเหยียดสีผิวกรณีเหยียดสีผิวกับเอเดนเฟอร์ดินานด์ครับ โดยจะไม่ส่งเสริมให้ทำตามเหมือนกับ หงแดงลิเวอร์พูลนะครับที่ ให้นักเตะทุกคนนะครับสวมเสื้อยืดในการสนับสนุนให้กำลังใจลุยโชเลสนะครับก็จะมีรูปเป็นเสื้อยืดแล้วก็เป็นรูปหน้าตาของลุยโชเลสติดที่หน้าอกนะครับ ก็อันนี้สิงห์บลูยืนยันว่าจะไม่ทำตามแน่นอนนะครับ วันนี้ข่าวสิงห์บลูเยอะนะครับเพราะผมเป็นแฟนสิงห์บลู ก็ล่าสุดนะครับมีข่าวนึงว่า ทั้งโบตันและสิงห์บลูเชลซีนะครับ ได้ตกลงค่าตัวกับ เกลี่เคฮิลประกันหลังของ โบตันเรียบร้อยแล้วนะครับโดยทั้งสองทีมตกลงราคากันได้อยู่ที่7ล้านปอนด์หรือ350ล้านบาทนะครับ หลังจากที่ได้ตัวมาอยู่ร่วมทีมด้วยในราคา5ล้านปอนด์นะครับก็ โดยสื่อผู้ดีคาดว่าจะมีการออกมาแถลงข่าวในเร็ววันนี้นะของทั้งสองสโมสรนะครับจะเป็นข่าวดีของสิงห์บลูนะครับ ก็ ทีมไหนที่สนใจก็อาจจะแห้วไปก็อาทิช่วงที่ผ่านมาก็มีปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับที่ร่วมวงสนใจจะดึงตัวอยู่นะครับก็ จริงเท็จยังไงเดี๋ยวก็ติดตามกันต่อไปว่าในสุดแล้วสิงห์บลูจะสมหวังหรือจะแห้วนะครับกับข่าวที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ ก็ไปโปรแกรมคืนนี้เลยดีกว่าครับ วันนี้อยู่คนเดียว มาไวไปไวหน่อยนะครับก็วันนี้โปรแกรมไทยพรีเมียร์ลีกนะครับเตะกัน5คู่5สนามนะครับ ก็ทั้ง5คู่นะครับเริ่มเวลา 18 นาฬิกาหรือว่าหลังเคารพธงชาตินะครับบิ๊กแมตช์เลยนะครับยกให้คู่นี้เลยนะครับ ชิงรองจ่าฝูงกันนะครับก็คือเมืองทองยูไนเต็ดนะครับจะเปิดบ้านพบกับ ชลบุรี FC นะครับโดยนัดนี้นะครับเมืองทองประกาศเลยนะครับอัดฉีดลูกละ1 ล้านบาทถ้ายิงประตูนะครับให้ยิงประตูชลบุรีเพื่อแย่งชิงอันดับ2นะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับบุรีรัมย์ PEA นะครับจะเล่นในบ้านพบกับศรีสะเกษเมืองไทย FC นะครับ ต่อไปที่ TTM พิจิตรนะครับพบกับศรีราชาซูซูกิ FC นะครับ และโอสถสภานะครับ M150 พบกับ BEC เทโรศาสนะนะครับปิดท้ายที่คู่ของ TOTSC เจอกับเชียงรายยูไนเต็ดนะครับก็ทุกคู่ทุกสนามเป็นเข้าไปเชียร์ติดตามกันเชียร์กันได้นะครับ ส่วนสทท ช่อง 11 หรือว่า NBT ถ่ายทอดในคู่ของ TOT พบกับเชียงรายนะครับ ก็แฟนๆก็ติดตามกันได้นะครับก็ไทยลีกดิวิชั่น 1ก็วันนี้ก็เตะกัน5คู่5สนามเช่นกันนะครับเริ่มที่คู่ของ อาร์เบก FC เจอกับสระบุรีนะครับตอนนี้เตะกันบ่าย 3:30นะครับ นอกนั้น4คู่เตะกันเวลาพร้อมกันนะครับ 18 นาฬิกาก็คือมี FC ภูเก็ตเจอกับแอร์ฟอร์สยูไนเต็ดนะครับแล้วก็สุพรรณบุรี FC เจอกับชัยนาท FC แบงคอกยูไนเต็ดเจอกับสมุทรปราการ ราชประชา FC เจอกับเชียงใหม่ FC นะครับพรุ่งนี้เราก็จะกลับมาอัปเดตผลฟุตบอลแล้วก็ข่าวสารที่เกิดขึ้นในวันนี้ให้ทราบกันพรุ่งนี้นะครับ สำหรับวันนี้คงพอเท่านี้นะครับพบกันใหม่กับรายการ Rakball live สวัสดีครับ
Thugs and them ballers. Ain't nothing safe when them things start to look, man. Keep thinking we shook, man. Do 'em like Bethune and Cook, man. You ain't ready for them things to look, chump.